ตั้งใจมาหาหนูนาเลย
ขอบคุณนะคะ
อ่าแต่ว่าเป็นไงล่ะสภาพงาน
เสียงดังมากวันนี้
อ๋อค่ะ
วุ่นวายนิดนึงแค่
ก็ขยับมานี้ไหมก็สนุกดี
สนุกดีใช่ไหมตอนจบไปแล้ว
เออ
ยังไม่อยากให้จบเลยอ่ะถ่ายมาตั้งนานอ่ะแป๊บเดียวจบแล้วอ่ะ
แต่ว่า ไม่แต่ตอนจบทำไมต้องใส่ชุดคุณหนูมา
อ้าวก็เราเป็นคุณหนูอ่ะ
ไม่ใส่ชุดหนูนาแต่นะพี่
ก็เราเรามาในมาดแบบว่าเป็นคุณหนูแล้วเราไม่ได้มาปลอมตัวเป็นคนไล่แล้วไงเราก็เลยไม่ต้องใส่ชุดหนูนาแล้ว
เรตติ้งเป็นไงบ้างคะ
เนี่ยรอดูอยู่ค่ะว่าเรตติ้งตอนสุดท้ายเป็นยังไงแต่ว่าก่อนมันเนี่ยก็ก็เรตติ้งดีค่ะประมาณแบบว่าเจ็ดแปดเก้าอะไรอย่างเงี้ย
เห็นบอกว่าเรตติ้งอันดับหนึ่งของวันนั้นเลยช่วงนั้น
ใช่
อืมค่ะดีใจไหมคะ
ดีมากดีใจมากเลยค่ะ happy มาก
คิดว่าเป็นเพราะว่าอะไรอะคะคิดว่า
เพราะมันเป็นเพราะว่าทุกอย่างมันบรรยากาศ location แล้วก็นักแสดงพ่วงกับทีมงานทุกอย่างมันแบบว่าลงตัวแล้วก็เหมือนแบบทำให้เรื่องนี้มันดูแบบละมุนละไมดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ระหว่างน้าสิงห์กับน้ารามเนี่ยพี่สิงห์กับน้ารามฟินใครมากกว่ากัน
เลือกไม่ถูกเลยจริงๆสองคนเนี้ย
พ่อก็หล่อเนาะ
พ่อก็หล่อนะสิงห์ก็หล่อ
ค่ะวันนี้มากับพี่เต๋อจะมีหนังกับพี่เต๋อนี่คะ
ใช่เดี๋ยวจะมีหนังกับพี่เต๋อค่ะเป็นหนังหนังใหญ่หนังโรง
จะมี เออค่ะเป็นไงคะเตรียมตัวไงบ้าง
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวิร์กช็อปอยู่ค่ะก็ไปเวิร์กช็อปมาเมื่อกี้ก็ไปเวิร์กช็อปมาเหมือนกัน
กับพี่
พี่เต๋อ
แล้วตลกได้หรอมิวจะตลก
เป็นหนังรัก
อ๋อได้ร่วมงานกับ จี ดี เอส เป็นไงบ้างคะ
ดีใจมากเราได้ร่วมงานกับพี่โต้งด้วยพี่โต้งกำกับเรื่องนี้ค่ะเพราะปกติมันก็จะแบบว่าดูผลงานดูติดตามงานพี่โต้งอย่างเงี้ยเวลาพี่โต้งทำหนังอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้แบบเออได้มาเล่นกับพี่โต้งแล้วดีใจ
ค่ะน่าจะได้ดูปีนี้เปล่า
ปีนี้ค่ะปีนี้
จะมี meeting แฟนคลับอีกไหมอ่ะจะได้ไป
เดี๋ยวนะเพิ่งเลยวันเกิดมาไม่นานเองรอก่อนเดือนเดือนกันยายนอีกตั้งนาน
เอาก็จัดก่อนไง summer
โอ้ยอีกตั้งนานเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน
ได้เจอแฟนคลับบ้างไหมคะแฟนๆได้เจอแฟนคลับบ้างไหม
อะไรนะคะ นี่ไงเจอเต็มเลย
ไหนอ่ะ
เนี่ยแหละแถวนี้แหละ
เขาว่าไงบ้างคะ
พอดีค่ะก็จะเลี้ยงหนูนาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่แต่งตัวเป็นหนูนาหน่อยอ่ะ
โอ้ยมันหนาวอ่ะแล้วเนี่ยหนูนาเหรอนี่ก็ไม่หนูนานะนี่ก็เกาหลีมากเลยนะ
พลังเฮเลยล้างหัวใจอ่ะขอบคุณแฟนๆไหมคะที่ติดตามมาตลอดเลย
ก็ขอบคุณแฟนๆนะคะที่ติดตามตามรักคืนใจมาตลอดเลยตอนนี้ก็จบแล้วก็หวังว่าจะอยู่ในความทรงจำของทุกคนไปตลอดนะคะ
มี ดี วี ดี ดี วี ดี ดี วี ดี
อ๋อมี ดี วี ดี box set ด้วยมือจองไปละห้าชุดซื้อมาเก็บไว้ก่อนแบบมันมันเป็นหน้ามันเป็นสิ่งที่น่าเก็บไว้อะคะ
ขายยังอ่ะ หายยังคะ
ขายแล้วรู้สึกว่าจะหมดแล้วด้วยนะ
จริงเหรอ
หมดแล้วมั้งรู้สึก
อ้าวเหรอ ซื้อที่ไหนอะหมดแล้วจริงปะเนี่ย
จริงๆรู้สึกว่าจะหมดแล้วนะ
อ้าว
เพิ่งหมดเมื่อวานค่ะคือมัน ซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์แต่ว่ารู้สึกว่าจะหมดแล้วว่าไม่รู้เขาจะผลิตเพิ่มหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวรอรอรอบหน้าเนาะ
รอบหน้าก็ได้
เรื่องหน้าได้ดูเรื่องอะไรอะคะ
ชาติพยัคฆ์ค่ะปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้วรอ
อ้าว
on air เร็วๆนี้แหละ
วันก่อนเจอพี่โป๊ป
เป็นไงบ้าง
โป๊ปถามว่าวันนั้นมิวไปงานอะไรมิวไปทำอะไรอะเล่นเรื่องอะไรใส่เป็นเหมือนงิ้วงิ้ว
อ๋อ <laughs> งิ้วเหรอ <laughs> พูดจะเสียมาเลยเป็นจีนจีนไหมแบบว่าเป็นแบบสาว Asian อะไรอย่างงี้ปะ
แปลว่าเขาติดตามอยู่
อ๋อก็เนี้ย follow ไอ จี กันอยู่ได้ดูแต่ใน ไอ จี ไม่เจอตัวจริง
ตัวจริงอะฝากอะไรถึงโป๊ปไหมคะ
ก็ รอรอดูละครพี่โป๊ปนะคะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่เป็นคนเรื่องอะไรอ่ะแต่เราดูอ๋อเล่นกับเดียน่าไง
อ่า บุพเพสันนิวาส
ใช่ปะ บุพเพไม่ใช่บุพเพเล่นกับใครไม่รู้มีอีกเรื่องนึงเล่นกับเดียน่า
เรื่องอะไรนะอ๋อเดี๋ยวรอ
ไม่รู้จำไม่ได้ชื่อชื่ออะไรอ่ะ มัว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 